ไม่คิดเลี้ยงลูกให้เป็นคุณชาย ชมพู่พาสายฟ้า-พายุเดินซื้อของกินริมถนน เป็นนางเอกซุปตาร์ที่ทั้งสวยทั้งสตรองจริงๆ สำหรับชมพู่อารยา เอฮาร์เก็ต ศรีภรรยาคนสวยของนักบริหารหมื่นล้าน น็อตวิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ และคุณแม่ของลูกชายฝาแฝด สายฟ้า-พายุ ขวัญใจแฟนคลับคนรักเด็กทั่วทั้งประเทศ ถามว่าน้องแฝดเป็นยังไงบ้างตอนนี้ กำลังช่างพูดช่างเจรจา ชมพู่ได้บอกว่าก็โตขึ้นทุกวันค่ะ เรายังจำภาพวันเข้าห้องผ่าตัดได้อยู่เลย คือมันเร็วมากจริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนช่วยเลี้ยงลูกตลอด เมื่อถามว่าลูกชายสองคนแบบนี้ เขามีตีกันบ้างไหม ชมพู่ได้บอกว่าทุกวัน ส่วนมากก็คือถ่ายคลิป แต่มันมีอะไรที่อันซีนอีกมาก บางทีนึกไม่ได้ว่าต้องถ่าย คือมันเยอะมาก แต่ส่วนมากก็คือแย่งของกัน มีสองชิ้น แต่ก็จะเอาชิ้นนั้น ต่อให้มีสองอัน ก็จะต้องเป็นอันที่อีกคนถืออยู่ ถามต่ออีกว่าคุณสามีช่วยเลี้ยงบ้างไหม ชมพู่ได้บอกว่าเขาก็สนุกค่ะ บางทีก็จะชวนเล่นอะไรแบบผู้ชายผู้ชาย บางทีเราก็จะบอกพี่เบาๆก่อน เขาจะแบบยัดเยียดความเป็นชายให้ลูกมาก ซึ่งเราเป็นผู้หญิง มุมมองเราก็อยากให้เขามีความอ่อนโยน ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ถึงแม้ทั้งคุณแม่ชมพู่และคุณพ่อน็อตวิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์จะถือเป็นบุคคลในแวดวงไฮโซ แต่แนวคิดวิธีการดูแลน้องทั้งคู่กลับไม่ถูกเลี้ยงอย่างที่หลายคนคิดกัน หลายโมเมนต์เราได้เห็นน้องสายฟ้าและพายุ เล่นคุกดิน กินน้ำจากก๊อก ใช้มือเปล่าหยิบจับขนม กินแบบบ้านๆ หรือวิ่งเล่นสนร้องไห้ตามประสาเด็กอย่างอิสระ ไม่ได้ถูกจำกัดในกรอบของสังคมชั้นสูง ในเรื่องนี้คุณแม่ซุปเปอร์สตาร์ได้เปรยออกมาอยู่บ่อยครั้ง ว่าเธอมีแนวคิดในการเลี้ยงลูกแบบติดดิน ให้ทำอะไรเรียนรู้ด้วยตัวเอง ตั้งแต่สอนให้รู้จักหาเงินรับงานรีวิวตั้งแต่ยังเด็ก เพื่อให้ได้เงินมาซื้ออะไรด้วยตัวเอง รู้ค่าของเงิน ปล่อยให้เล่นแบบเรียนรู้ด้วยตัวเอง เช่นปีนป่ายมุดหัวโขกโต๊ะ คุณแม่ชมพู่แทนที่จะดูแต่กลับบอกว่าร้องไห้บ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอด แทนที่จะโอ แต่กลับใช้คำพูดที่ฟังดูแล้วรู้ว่าที่ต้องทำแบบนี้เพราะตัวเขาเอง สุดท้ายน้องทั้งคู่จึงมีประสบการณ์จดจำได้เอง